สวัสดีครับผมครูเอกเลขพยากรณ์นะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ครูเอกทำไว้ล่วงหน้านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววัน ศุกร์วันเสาร์เนี่ยวันไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ย นะครับอุ้ย กับขออภัย นะครับวันอาทิตย์นี้ครูเอกนะครับ จะเดินทางไปทำนายที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ทรูโลตัส เพชรบูรณ์นะครับ ก็ เลยทำคลิปทิ้งไว้ก่อนว่าเดี๋ยวช่วงที่เดินทางมันจะขับรถมันจะทำไม่ได้นะครับคลิปนี้นะครับน่า จะออกอากาศประมาณเช้าวันเสาร์นะ เช้าวันเสาร์ ใช่ไหมไม่ใช่ เช้าวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ 8ซึ่งวันอาทิตย์ที่8เนี่ยครูเอกกำลังเดินทาง เช้าวันอาทิตย์ที่7วันที่7เนี่ยครูเอกกำลังทำนายอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับใครนั่นก็มาเจอกันได้ครับหลังจากที่ชมคลิปนี้แล้วก็ใครอยู่แถวเพชรบูรณ์นะไปเจอกันได้นะครับอำเภอเมืองนะ ใช่ไหม <laughs> โลตัสอะโลตัสอะทูช็อปโลตัสอะนะครับก็มาเจอกันนะครับ ก็ <coughs> กราบสวัสดีทุกท่านอีกรอบนึงนะครับ คลิปที่ครูเอกทำเนี่ยโชคดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม7978วันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ครูเอกทำเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ มันเป็นแต่ว่าทำวันเดียวกันแหละมันเป็นวันเดียวกัน <laughs> แต่ว่ามันออกคลิปมันตัดแล้วมันลงคนละวันนะครับ มันเป็นกลุ่ม7956วันนี้เป็น7978ใครที่ดูซีรีส์956มาก็เดี๋ยวมาเทียบลองมาดูว่าไอ้2กลุ่มเนี้ย ตำแหน่งเหมือนกันเลยแต่การตัดสินใจอ่ะมันต่างกัน อันนึงเป็น5 7954อันนึงเป็น54อันนึงเป็น78เดี๋ยวมาดูความต่างกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเข้าสู่รีวิวกันเลยนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ2คู่เท่านั้นนะเพราะมีเลขซ้ำนะครับก็คือ7997แล้วก็7887นะครับผมใครอยากดูว่าเลขคู่เนี่ยมาทำไงมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็กลับไปดูที่เลขคู่ได้นะครับหรือใครอยากจะชมเลขกลุ่ม3ตัวที่มาจากเลขคู่นี้นะครับก็จะเป็น978 879เท่านั้นนะไออีกกลุ่มนึง797นะไม่มีนะครับเพราะเลขซ้ำไม่ทำไปดูเลขคู่ได้เลยนะครับผม อ่ะ มาสู่7978ครูเอกตั้งชื่อว่า จัดหนักจัดเต็ม ซึ่งเลข7954ที่ครูเอกพูดวันนั้นนั่นคือสร้างสรรค์หนักแน่น อันนั้นมันเหมือนมีเชิงหน่อยๆดูว่าจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไรแบบหยิบจับอะไรปุ๊บได้ทำปั๊บ คือต้องเลือกแล้วค่อยทำไงแต่อันนี้ ไม่เลือก <laughs> มาดูว่าทำไมถึงไม่ค่อยเลือกแล้วเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างไรนะครับผมจัดหนักจัดเต็มเนี่ยขอพูดถึงบุคลิกก่อนอันนั้นจะได้สลับกันนะ บุคลิกของเลขกลุ่มนี้เห็นข้างหน้านี่ตึงเลยครับ ตึงเปี้ยเลย แบบขนาดว่า7954ว่าแบบพูดว่าแบบโอ้โหพวกข้าราชการพวกทำงานในบริษัทแต่งตัวแบบแต่หน้าเรียบร้อยแต่นี่คือจัดแบบเนียบเลย เสื้อนี่ต้องรีดกรีดแบบโอ้โหเรียกว่า ชอบความอลังการว่างั้นเถอะ <coughs> ระเบียบขั้นสุดอ่ะ เหมือน ในมุมมองผมก็คงเหมือนเจระเบียบรัฐอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเหมือนครูภาษาไทยอ่ะ <laughs> สมัยก่อนสมัยนี้ไม่รู้ครูภาษาไทยเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> สมัยก่อนนะเนียบมากครูยิ่งกว่าครูปกครองอีกอ่ะ เสื้อนี่ต้องรีดเป็นเขาเรียกว่าอัดกลีบอัดอะไรใช่ไหม เนียบ ผมว่าเหมาะกับพวกทหารตรงหงทหารที่แบบว่ามันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะสไตล์นั้นเลย ถามว่าแล้วมันได้เรื่องของการดึงดูดไม่ได้คือสำหรับคุยเขาเลข7 2อันเลข7อันเดียวว่านิ่งแล้วนี่2อันเลยบุคลิกอ่ะยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่เลย ใครเห็นนี่ก็หน้าบึ้งตลอดนะครับแถมมีราหูเป็นพื้นฐานเอกลักษณ์โอ้โห ทนว่าวางท่าวางทางแต่ถ้ามองในมุมของความเป็นระเบียบความเป็นวินัยความน่าเชื่อถือแบบสุดๆแบบขั้นสุดเลย อันนี้ก็ดีนะ อย่างเช่นคุณสมมุติว่าคุณเจอคุณบุคลิกแบบเนี้ยคุณถ้าเกิดว่าเขาเปิดร้านอะไรสักอย่างไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพวกทหารตำรวจนะสมมติเขาเปิดร้าน ตัดผมสมมตินะอันนี้สมมติเปิดร้านตัดผมอย่างเงี้ย แล้วมีเลขนี้ขึ้นมาเลย คุณมั่นใจเลยว่าทรงผมคุณจะได้อย่างที่คุณขอ เป๊ะเป๊ะ พอเขาจะรายละเอียดคือเรามีความมั่นใจในบุคลิกเขาเลยว่าคนเนี้ยทำได้แน่ๆได้แบบเป๊ะๆเลย เงียบ มีความมั่นใจคือบุคลิกมันเหมือนกับเหมาะกับการทำงานมีความมั่นใจว่าเข้าไปหาคนคนเนี้ยแล้วเราจะได้สิ่งที่เรากำลังต้องการณเวลานั้น อย่างแน่นอน น่าเชื่อถือสุดๆเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนเหมาะกับเลขที่เวลาที่ อะไรก็ตามที่ทำงานที่มันเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือเลขนี้ผมว่าก็เหมาะนะ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับบุคลิกที่ดูดึงดูดอะไรพวกนี้มันก็อาจจะ drop ในเรื่องอื่นไปแต่เรื่องเนี้ย ได้แน่ๆ อย่างครูเอกใช้ก็ จะเอา7เหมือนกันข้างหน้า ก็ไม่ได้ดูดงดูดีครูเอกก็แต่งตัวปกติ <laughs> ประมาณนั้นน่ะนึกออกใช่ไหมแล้วก็ ถ้ามันเหมือนกับว่าเวลาคุณขึ้น997หรือ79เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณไปหาคนเนี้ยคุณต้องได้สิ่งเนี้ย นี่แหละบุคลิกข้างหน้าที่มันดูน่าเชื่อถือสูงๆนะจะประมาณนี้นะครับผมคือไว้ใจได้อะเห็นหน้าปุ๊บไว้ใจได้เลย อยากได้อะไรจากคนเนี่ยแต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วนะไม่ใช่แบบว่าคุณเขาขายก๋วยเตี๋ยวงั้นกูจะไปซื้อส้มตำมันก็คงไม่ได้นะงูงี้ <laughs> อันนั้นก็ดูที่เหตุที่ผลด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้าส่วนด้านหลัง จัดหนักจัดเต็มยังไง ลงท้ายเลข8นะครับราหูกับสีตัวท้ายตามตำแหน่งนะ สีตัวท้ายครับลงท้ายเลข8ราหูคุณคิดว่ายังไง จุดเด่นของราหูนะครับก็คือเขาเป็นคนที่ไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียมีความมุ่งมั่นตั้งใจ สูง นะครับแต่ข้อด้อยคือ มัน แค่รู้สึกว่าอยากจะได้ก็ทำแล้วอะ คือมันไปตามอารมณ์เกินไปด้วยส่วนหนึ่งนะ คือเอาแต่ใจก็ใช่แหละ ทำตามอารมณ์ด้วยก็ใช่แหละ ไม่จำเป็นที่ต้องชอบหรือไม่ชอบขอแค่สนใจ จัดเต็มเลยแบบเอา แค่สนใจนะแล้วไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองด้วยบางทีนะ <laughs> นี่คือข้อด้อยของเลข8คือมัน พลังมันมาจากไหนก็ไม่รู้อะ หาแรงบันดาลใจง่ายๆนะครับคนเลข8นะคือแบบเอาดิเอาดินี่ตลอดเลยไม่รู้ไอ้หรือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะชอบลอง แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคือ8กับ9มีความเหมือนกันคือเขาชอบลองชอบอะไรใหม่ๆแต่ไอ้8เนี่ย มันไม่ได้มองทางเท่าไหร่ไอ้9มันจะมองทางแต่นี่8ไม่มองทางเท่าไหร่ แต่ที่มันโชคดีโชคดีในโชคร้ายก็ไม่แน่ใจนะ ตำแหน่งต่อมาแนวคิดเลข7ไง ไอ้ที่มันอยากได้นี่มันต้องได้ไง มันต้องยังไงวะ อยู่ดีๆก็ผมว่าอยู่ดีเรดาร์ไม่มีหรอกไม่รู้จะทำอะไรอยู่ดีก็สนใจปุ้งเข้ามา เลข7มันจะมาจับละ อันนี้ เหมือนกับคนที่ไม่เคยสนใจสมมุตินะ ถ้าใครที่นึกภาพของสะสมนะครับสมมติรองเท้าอย่างเงี้ย รองเท้าจอแดนก็ได้ที่มันแพงๆนะครับ รองเท้าจอแดนรองเท้าไนกี้อะไรพวกเนี้ย แล้วคุณดันไปสนใจพอดี อยู่ดีคุณก็ไม่ใช่คุณไม่ได้ไปสายชอบรองเท้าอยู่แล้วอยู่ดีเห็นเพื่อนชอบหรืออะไรใครในวงการหรือทีวีผ่านหน้าอะไรเงี้ย เฮ้ยรองเท้าจอแดนเป็นยังไง นี่คือความเป็นแปด ปั๊บพอสนใจปุ๊บไอแนวจะเป็นเลข7จะมาตามมาละตึ๊บ มันมีที่มายังไงวะ <laughs> เอาละกลายเป็นเรื่องใหญ่ละทีนี้นี่แหละคน78จะเป็นอาการประมาณเนี้ย ไม่ได้สนใจมาก่อนแค่เห็น <laughs> มันก็เหมาะกับคนที่ ขาดแรงผลักดันในใจนะใครที่แบบว่าไม่มีอะไรเลย ชีวิตโอ้ล่องลอยไม่รู้จะสนใจอะไรดีคุณลองเลข8ท้ายดูครับคุณจะสนใจแทบทุกเรื่องเลย ทั้งที่คุณไม่รู้สึกมาก่อนนะครับลองดู <laughs> นะครับประมาณนั้นน่ะ ลองสนใจดูนะครับแล้วพอดีมันเป็น78ด้วยนี่นะเป็นแล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือ ไอสิ่งที่มันจับแล้วมันแบบตั้งใจสนใจแล้วเนี่ยคือ ความรู้สึกครั้งแรกอาจจะไม่ได้สนใจพอมาปึ้งพอ เรดาร์ไปเจอปุ๊บตั้งใจจริงจังแล้วหาวิธีการเนี่ยที่จะทำให้ไอเดียหรือความคิดหรือความอยากนั้นน่ะ เฮ้ยทำไงให้มันเกิดขึ้นดี วิธีการเยอะมากครับ978ท้ายเนี่ย มันจะมาจากสมมุติว่าวันหนึ่งสมมุติเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มันแบบ เราเจอกันคุยกันเงี้ยนั่งกินข้าวกันอยู่ดีมันสนใจเรื่องที่เราอยากจะทำอีกวันหนึ่ง มันมาละ เฮ้ยเนี่ยว่าจะไปที่นี่ที่นี่ที่นี่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุยกันน่ะเมื่อวานที่ว่าเอ้ย เมื่อวานคุยกันเฉยๆลอยๆเล่นๆอย่างเช่นสมมติเรื่องรองเท้าเนี่ย เนี่ยว่าจะไปตรงนี้ เมื่อวานไปค้นมาคือคุยกันไม่ถึง12ชั่วโมงอะ เมื่อวานไปค้นมาไปสืบค้นมาว่าเฮ้ยรองเท้าแบบนี้เป็นอย่างนี้ต้องไปเจอนี่ของจริงของแท้นู่นนี่นั่นอะไรว่า เราจะงงเลยป่ะเอ้าเพิ่งคุยกันเมื่อวานวันนี้มันเอาแล้วเหรอวะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ978เป็นคนประมาณนั้น <laughs> เอาแบบเอาจริงจังด้วยจัดหนักเลยนะครับ แล้วมันจะหนักข้อเข้าไปใหญ่ก็คือ วิธีการทำงานหรือก็วิธีการลงมือทำเป็นเลข7ด้วย นึกภาพออกใช่ไหมครับเลข7 79อย่างที่ผมพูดไปคลิป7954คุณลองเรียงดูนะเป้าก็ไม่ได้ล็อกอาศัยความที่เห็นชอบว่าเอาจริงจังศึกษาจริงแล้วหาวิธีการหลากหลายเพื่อจะให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้น แล้วก็ไปทำให้มันเกิดขึ้น ภายในผมเชื่อว่าสมมุติอันนี้ผมพูดถึงยกตัวอย่างเรื่องรองเท้าใช่ไหมภายในเวลาไม่เกิน1เดือน จากคนไม่เคยมีรองเท้าอันนี้มาก่อน จะมีกล่องรองเท้าอยู่เต็มบ้านเลย อย่างน้อยก็มีเป็น10คู่ ภายใน1เดือนอ่ะ <laughs> นึกภาพใช่ไหมจัดหนักจัดเต็มจริงจังด้วยแล้วอาจจะจริงจังแบบนานด้วย คือกลายเป็นจับอะไรถ้าเกิดสนใจ แล้วทำสิ่งนั้นอย่างยาวนาน จัดทุกอย่างตามนั้น ใครขาดแรงบันดาลใจลองเลขกลุ่มนี้ดูครับ จบแน่ๆ คุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ชีวิตมันจะไม่ค่อยพอเวลามันจะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่คุณจะจริงจังกับทุกเรื่องที่คุณสนใจ ครับแต่จริงๆแล้วความเป็นจริงมนุษย์อ่ะก็อาจจะไม่ได้ถึงนั้นว่าต้องไปกินข้าวกินแต่งตัวอาบน้ำอะไรพวกนี้ก็อันนี้มันเป็นเรื่องปลีกย่อยแต่หมายถึงว่าชีวิตคุณอ่ะ จะไม่มีคำว่าว่าง นะครับจะมีความว่าทำให้เกิดอาการบางอย่างคนที่ใช้เลข7เยอะๆเนี่ยครับก็คือว่าจะพักผ่อนน้อย เขาจะใช้เวลาในการคิดนู่นคิดนี่ท่านั่นทำนั่นทำนี่นั่น อยู่ตลอดเวลาเหนื่อยครับ แต่ถ้าชีวิตคุณมันเป็นแบบ ลอยมานานแล้วไม่รู้จะทำอะไรมานานแล้วลองดูครับกลุ่มเนี้ย <laughs> มีโอกาสเป็น ที่ผมรีวิวอะสูงเหมือนกันลองดูถ้าคุณคิดว่าคุณอยากใช้กำลังใช้พลังร่างกายเยอะๆนะมาลองกันจัดหนักจัดเต็มกับเลขกลุ่มนี้ดูนะครับรับรอง สนุกแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้าด้านหลังของเลขกลุ่มนี้นะครับลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะอ่ะโอเคเรื่องเสริมเอาเรื่องความรักก่อน คือเริ่มอย่าง เร้าใจโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแบบชอบเปิดฉากนู่นนี่นั่นแต่พอคบหากันไปกับจริงจังเนี่ย คือคนประมาณนั้นน่ะ คือเริ่มแบบสเปคก็ไม่ใช่นู่นนี่นั่นก็ไม่ใช่แค่แบบสนใจปุ๊บหางตามาอะไรเงี้ยล็อกเป้าปั๊บ แต่คบนานนะ แปลกไหมคนไม่รู้จักเลยคือเป็นคนชอบสไตล์แบบเนี้ย คบกับใครคบนานๆแต่ไม่มีสเปคในหัวเอาเลยใครก็ได้ <laughs> แต่คบนานนะผมชอบสไตล์แบบอย่างนี้เหมือนกันนะ คือชีวิตรักเป็นไปตามพรหมลิขิต ฉันเจอใครคนไหนที่เข้ามาในชีวิตแล้วฉันรู้สึกโอเคฉันก็นั่นอยู่นานคบนานตั้งใจไปเลย อะไรพวกเนี้ยจริงจังนะครับอันนี้คือข้อดีแต่ข้อด้อยก็คือเขาเป็นคนที่ ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เยอะความต้องการสูงเป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำไม่ชอบตามชอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรื่องเยอะ ประมาณนั้นน่ะ ผมก็อาจจะขาดความโรแมนติกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเขารักคุณเขารักจริงแน่ๆเขาตั้งใจอยู่แล้วล่ะนะครับผมถ้าเขาเลือกคุณแล้วนะ ประมาณนี้สำหรับความรักส่วนการเงิน ถ้าเอา keyword คำว่าหาไปใส่ เต็ม10ผมให้20เลยหาเก่งครับหาเก่งมากเอาคำว่าหา keyword คำว่าหาไปใส่เรื่องของงานเงินของเลขกลุ่มนี้นะ เก่งมากเต็ม10ให้20เลยช่องทางหลากหลายจัดหนักจัดเต็มตั้งใจหาแบบหามรุ่งหามค่ำ จัดไปนะครับ ส่วนเรื่องของบริหารจัดการอันนี้แอบให้ กลางกลาง กลางกลางก็คือเต็ม10ให้สัก8แล้วกัน7ถึง8เพราะว่ามันเนื่องจากว่าเขาเป็น8ท้ายไงเวลาไปเจอสิ่งอยากชอบเนี่ยก็อาจจะจ่ายได้ทันทีแต่เนื่องจากว่ามีเลขการจัดการอย่าง79อยู่ด้วยทำให้อาจจะมองภาพก่อนว่าเอ้ยตอนนี้เงินมันมีพอที่จะจ่ายไหมหรือว่ามีพอคือเขาเป็นคนที่ประมาณว่าการเงินอาจจะอยู่ในเกณฑ์เขียวแหละแล้วมันก็อาจจะเกินไปหน่อยถ้าเขามีเงินเกินมากๆเขาก็ยอมใช้เงินมากๆนั้นนะไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยก็ได้ นึกออกใช่ไหมครับคือมันมีเยอะแล้วไงก็ใช้เยอะ อันนี้มันเหมาะคนที่มีเงินนะเลขกลุ่มเนี้ย มีเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นคนลักษณะแบบเอ้ยสมมติผมใช้เลขเนี้ยแต่ผมไม่ได้มีการเงินเป็นระดับ10ล้าน20ล้าน100ล้านอะไรเงี้ย มีแค่มนุษย์เงินเดือนอะ สมมติคุณได้เงินประมาณ 15,000 ใช่ไหม แล้วคุณก็หักค่าใช้จ่ายประมาณเดือนประมาณ 10,000 คุณจะเหลือ 5,000 ใช่ไหม คุณจะเป็นคนที่ 5,000 ที่เหลือ ถ้าสมมุติว่าหักค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าบ้านอะไรพวกนี้เสร็จมันจะเหลือ 5,000 สมมุตินะคุณใช้ 10,000 สมมุตินะ คุณใช้ 10,000 5,000 นั่นแหละคุณใช้หมดเลย ในสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นน่ะ ประมาณนั้น <laughs> เป็นคนประมาณนั้นใช้เงินเป็น <laughs> นะครับก็คือเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างมันพอหมายถึงว่าทุกอย่างมันพอแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเหลือนี่หว่าเหลือก็ใช้สิจะเป็นคนประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าก็จะเกิดจากการที่ว่าโอเคมีกินมีใช้ก่อนนะของที่ใช้ปัจจุบันค่ากินค่าอยู่ค่ายารักษาโรคอะไรปัจจัย4เนี่ยครบแล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะค่อยเอาไปใช้ จะเป็นคนประมาณนี้แต่ที่เหลือน่ะจะไม่ค่อยเก็บจะใช้เลย นะครับ อันนี้คือมุมมองเรื่องของการเงินสำหรับเลขกลุ่มนี้ครับ ก็พิจารณากันว่าชอบไหมนะครับผมอ่ะโอเค น่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับ เป็นเลขเปรียบเทียบของเลข 7954 ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น 79 เหมือนกัน ลองดูว่าแนวคิดการตัดสินใจ วิธีการลงมือไม่ต่างครับ แต่วิธีการตัดสินใจอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับวันนี้ถ้าเป็นทาง Channel YouTube จะเจอคลิปนี้ประมาณวันที่ 7 นะ วันที่ 7 เนี่ย ครูเอกอยู่ที่เพชรบูรณ์นะโลตัสนะครับทูช็อปโลตัสใครว่างใครอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์มาเจอกันนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ มีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ